สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายอ้อยขออนุญาตมาเป็นคลิปยาวนะคะ ถ้าว่าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ให้แชร์ออกไปนะคะ ถ้าสิเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบให้เบิ่งหน้าเพจเด้อค่ะ มื้อนี้ยายอ้อยสิมาเว้าเรื่องนะคะ คลิปเก่าสามารถสร้างรายได้ได้บ่ค่ะ คลิปเก่าก็คือหมายถึงว่าคลิปที่เฮาลงมาก่อนที่เฮาสิผ่านโฆษณาค่ะ เฮาอาจสิลงไปแล้วสักประมาณ 100 200 300 คลิปก่อนที่สิผ่าน และมื้อหนึ่งเฮาก็ผ่านค่ะ พอเฮาผ่านโฆษณาเฮาก็นับลงคลิปใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีการเกิดการสร้างรายได้ได้ค่ะพี่น้อง ทีนี้เฮาก็เลยสงสัยว่า และคลิปเก่าก่อนหน้านั้นล่ะ เฮาสามารถสร้างรายได้ได้บ่ค่ะ เมื่อเฮาผ่านโฆษณาเพิ่นสิเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ เพียงแต่ว่ายอดวิวยังสิโชว์อยู่คือเก่า ยอดนับหนึ่งใหม่คือว่า นับหนึ่งใหม่ก็คือว่า สมมุติว่าเฮาผ่านมาแล้ว เฮาได้ 10,000 วิวนะคะ ก่อนที่สิผ่านโฆษณา พอเฮามาเริ่มผ่านโฆษณา ถ้ามีคนเข้าไปดูคลิปนั้น เริ่มคนแรกเพิ่นก็นับใหม่เลยค่ะ เริ่มคนที่สอง ที่สาม ที่สี่ เพิ่นก็นับใหม่ให้เฮา แล้วก็คลิปนั้นนะคะ คลิปเก่าที่เฮาสร้างมา คนเบิ่งมา เพิ่นสิตัดออกทุกๆ สิ้นเดือน หรือว่าทุกๆ การตัดยอดค่ะ เพิ่นตัดยอดวันที่เท่าใด เพิ่นก็สิตัดไปเลยค่ะ วันที่เท่านั้น สมมุติเพิ่นตัดวันที่ 28 เพิ่นก็สิตัดยอดนั่น แล้วก็เริ่มต้นใหม่ของทุกๆ เดือนค่ะ ทุกเดือนที่มีการตัดยอดเพื่อเฉลี่ยคิดเงินให้เฮา เพิ่นก็สิตัดยอดวิวเก่าออกไปนะคะ แล้วก็เริ่มใหม่คือการคิดเงินค่ะ การคิดเงินของเฮาก็เช่นเดียวกัน สมมุติว่าเพิ่นคิดเงินแล้วนะคะ เดือนนี้เพิ่นตัดยอดเงินแล้ว เพิ่นก็ทำการโอนเงินเข้าบัญชีของพวกเฮา พอโอนเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ มีคนเข้ามาเบิ่งวิวใหม่ เพิ่นก็เริ่มคิดเงินใหม่ เนี่ยแหละค่ะ เขาถึงบอกว่าคลิปเก่าที่เฮาทำมาก่อนหน้านั้น หรือคลิปทุกคลิปที่เฮาทำมาก่อนหน้านั้น สามารถสร้างรายได้ได้ทุกคลิป ถ้ามียอดวิว ถ้ามียอดเบิ่งค่ะ เมื่อใดที่เกิดการเบิ่งวิ แล้วก็ยอดวิววิ่งค่ะพี่น้อง เงินมันก็สิไหลตามค่ะ มีคนเบิ่งหลาย ยอดเงินก็สิได้หลาย มีคนเบิ่งน้อย ยอดวิวก็สิได้น้อย เพราะฉะนั้นแล้วยายถึงบอกว่าให้เฮาสร้างคลิปไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ลงมื้อละสามคลิป ห้าคลิป หกคลิปก็สามารถลงได้ เพียงแต่ว่าเฮาพัฒนาเฮ็ดคอนเทนต์ให้มันดีขึ้น ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเฮาสิฮู้โตเองค่ะพี่น้อง ตอนที่เฮาเข้ามาทำครีเอเตอร์ตอนแรกๆ เฮาถ่ายคลิปออกมาประมาณนี้ เวลาเบิ่งได้ก็ประมาณนี้นะคะ หรือว่าความสามารถในการถ่ายทำเฮา หรือว่าในการนำเสนอเฮาก็อยู่ประมาณนี้ แต่มื้อหนึ่งเฮาพัฒนาในการเว้า การคุย การนำเสนอ มันดีขึ้น ดีขึ้นเป็นลำดับนะคะ คลิปใหม่ๆ มันก็เลยเกิดกระแสมากกว่า คลิปใหม่ๆ มันก็สิถูกดันมากกว่า คลิปใหม่ๆ ก็สิมีคนเข้ามาเบิ่งมากกว่า เพราะว่าเฮามีการพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นลำดับ ลำดับ ลำดับนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คลิปเก่านะคะ ถ้ามีคนเบิ่ง มียอดวิว สามารถสร้างรายได้ได้ทุกคลิปค่ะ ถึงแม้ว่ามันสินานแล้วก็ตามนะคะ พี่น้องคะ เพิ่นก็ตัดยอดให้เฮาทุกเดือนนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ทุกๆเดือนเด้อค่ะเด้อ อันนี้ยายฝากไว้ส่ำนี้ ไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า